ที่นอกมอสซาเบอรวมิสซารายที่ยุ่งใกล้หรืยุ่งใกล้ที่นับถือแพงเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า2 5 2 3ไปต่อนรับปีใหม่2 5 2 4ที่จะมาถึงนี้ห้ากเจะตามหมายการบังคับหลักในการส่งตัวขอฝักความเยี่ยงข้าวคุ้มคู่ความสมดุลที่อัแพเกรดความใส่ใจิ มันป็นปาสนัขตัวเทศพปัญญาทางดินวัดสาตารตเทศเค็มินน้อิสิบสบปรกแลและี่น้องคนเสอสารที่นน้องสิบจุดทันทศทุกตัวลพรแมี่น้องนมีสัายที่นักเทือกเอในปีพนมาก่เราสัมผัสกันของผาพึ่งและสากลสืซต่อันแปดเปย่างสับสนและในโซนผลกระทบ ไปทั่โลกร่วมทงประเของหลวงตาได้ครับจ้าและจะได้ความย่องยงงเซยมาอย่างสมศสกดิ์ศรีภาคกำลังนล้ารัฐกรทหารตำรวจในป่าสซลของประเทศที่ได้เสริมขนาบมุ่งเสือหักทราบมีความเชี่ยวชาัสูงส่งได้มีความสมาธิเป็นจิตหนึ่งใจเดียวหลวอพ่อกำลังพาตั้งอย่าง เิรษฐาทานิการสามารถให้ไายประเทศของปราสืบต่อนเสถียราพขงการเมืองสังคมมีความเป็นะเบียบเรียบร้อยและเศรษฐกิจสืบตออมีมาก้าวขนายตัวในนทาที่ดีขึ้นผลดนกนนี้เขาแสดงความขอบใจอย่างจริงใจต่อขารสนับสนุนสยเหลือของเหมือนมิสากต้ ที่เป็ประกอบส่วนสำคัญภายในบรรดาผูสันร็จทางเกี่ยวกับเขศของพระองค์เก้าข้าสู้ปีใหม่สองพันสามสข้าพเจ้าขอเที่อการนี้เหี่ยวอมันั้ัวพรตัวรักตัวกำลังประกอบพวุนและตัวผสมราวทันซาจนซื้อต่อสื้อฉามมือเชื่อสมนรที่เป็นพิษแพงผ่องคำสูงทุกกำเนิดกำลังใจ ในสิ่งทีนามการพัฒนาประเทศาตคขราให้มีความแขงแกร่งได้เจริญเบนี้ได้เในโอกาสรเปิช้หน่วยนี้ับจ้าของปรณในอแม่พี่น้องในผลมีสาทั้งหลายทงมีสุมัมใส่มามีสุขภาพแข็งแกร่งมีความสุดและประสบความสำเร็จม่ในมารขอส่ขความไว้วามใีในสส่สิ่ เป็นเงินตนมิดในถัวโลกจงมีความสุขมีความเจริญและขออห้ทุกทุกทางจงมีวิวิยูงรวงกันบนโลกนี้ยางมีสันติภาพประสันติภาพที่จะกัดข้นไดตลอดไปเหมือนเธอสวัสดีค่ขอขอบใจ distinguished guests that's a very significant speech from our president the president of our PDR Mr. for C which is wishing all of our guests out and everybody around the countries and all around the world who are now watching through the broadcasting broadcasting. And now we will come to the very exciting moment that we would like to invite all of our leaders and also the ruling party to come to the stage. <laughs> together with to his and also doing the meeting and also the management member i mm -hmm. Ladies and gentlemen, we are sure that you are all ready and especially for people who are now watching through the broadcast, even from platforms oh, like all around the I world, to be, to be together, joining oh, for the oh, coffee oh. cup. And now we are all come kind of closely to the new year 2024. And on this special occasion, please also fix your eyes on the batu the top. That we will have a very, very significant moment. We will display the stars and lights, and together we find words. ๆระด្នាន់ទៅเូល់ទៅតែមួយសាវជាបរាំង់សាវជ្រីទី្ល់ទៅត់ទ